พอไปดึงออกมา
ก็เอาลงหมด3ตัวเลยไม่ให้นั่งเลยสักตัวหนึ่ง
สามตัวเลย
ทั้ง3ตัวตัวประธานรองประธานทั้ง2ตัวด้วย เพราะถ้าเอาของประธานลง
น้องเดีย
เดี๋ยว ก็ไปนั่งตัวรองประธานได้
น้องเดียก็ขึ้นมายื้อยุดฉุดกระชากจากเก้าอี้
อืม
ก็มี
คืน
สสผู้ชายโทรไปตามผู้หญิงให้ขึ้นมาสู้กับพวกเรา ค่ะเขาก็เลยบุกขึ้นมา
แล้ว บุกขึ้นมา
ค่ะบุกขึ้นมาแย่งเก้าอี้คืน
ก็ยื้อยุดกัน
ค่ะ
ก็ยื้อยุดกันแล้วทำไมอีท่าไหนคุณรังสีมาถึงไม่ตบน้องเดีย
ฉันคิด อ๋อเราไม่ได้ไปทำร้ายเขาแต่เรา
ตบเขา
ไปเอาเก้าอี้ค่ะไปเอาเก้าอี้เพื่อไม่ให้ประธานมาทำหน้าที่เพราะประธานไม่ได้ทำหน้าที่ของปวงชนชาวไทย
ไม่ได้ทำลาย
รู้
เป็นลูกน้องบริษัท
คือรู้แล้วว่า
ที่ถามเนี่ยชอบนะ
รู้ คือรู้แล้วว่าไปเอาเก้าอี้ออกแล้วน้องแดงมาน้องเดีย
ไม่ใช่มาขวาง
มาขวางมาดึงกลับ
ยื้อยุด มาดึงกลับ
อย่าเอาเก้าอี้ประธานฉันไป
มาดึงกลับ
ขัดขวาง
คุณรังสีมาก็บอกไม่ได้ฉันจะเอาออกมันแย่อย่าได้นั่งต่อไปอีกเลยน้องเดียก็
ใช่ไหม
ค่ะ
ดึงมาอย่างนี้ยื้อกันไปยื้อกันมาแล้วทำไมถึงได้เดินไปตบเขา
ดูไม่เอ้ยสตไม่ได้ไปตบเขา
ไม่ได้ตบ
ไม่เคยตบนะไม่ได้ตบแต่เราก็ทำหน้าที่ของเรา
แต่มือมันหล่นไปเอง
ค่ะ
แต่มือมันหล่นไปเองเหรอ
จับ
เปล่าไม่ได้ตบค่ะ
เก้าอี้แล้วพลาดป่ะฮะ
ค่ะ
จับเก้าอี้แล้วพลาด
อ๋อ
ไม่
ประมาณนั้นน่ะ
เปล่าเดี๋ยวหาว่าทำร้ายร่างกาย
อ๋อคือว่ายื้อยุดกันแล้วพลาด
ค่ะ ค่ะ
มือไปโดนแก้มน้องเดียเข้า
เปล่าค่ะเปล่าเดี๋ยวฟ้องร้องเราที่จริงนะพี่น้องประชาชนต้องบุกเข้าสภาเลยนะ
อ๋อ พี่เนาะอ๋อ
จริงๆน่าจะบุกตอนนี้เลยนะบุกไปเลย
นี่เมื่อกี้ไม่กลัวคดีตบหน้าค่ะ
นี่ นอกจากแต่ว่าอย่ายุยงให้ ประชาชนบุกเข้าสภานี่นะ
จริงจริงมันไม่
พอตบ